ครับสวัสดีครับนี่เจมาครับวันนี้ก็จะมา พาดูการติดตั้งในแอร์ CENTRAL AIR INVERTER นะครับ น่าจะเป็น R32 รุ่นนี้นะ อินเวอร์เตอร์อะไรเนี่ย IVJS 18,000เนาะ ตัวนี้จะคอยเห็นนี่ แกะมาแล้วอันนี้มีสายไฟให้ด้วยนะ มีสายไฟมีสายพร้อมกาว 2.5 แล้วก็มีท่อน้ำ ทิ้งแล้วก็คอยร้อนอยู่นี่ กล่องอยู่นี่นะ ดูรุ่นก็อยู่นี่นะครับ CFW ขีด อะไรนะ อะไรขีด IVJS 18นะ18 BTU คอมเพรสเซอร์ตัวเล็กเองนะครับ เป็น R32 เดี๋ยวแกะดูกัน แกะดูที่ต่อสายไฟกัน นี่นะ ที่ต่อสายไฟของคอยร้อนมีแค่3เส้น แสดงว่า on รุ่นนี้ on มาจากไอ้นี่นะ on มาจากคอยเย็นนะครับ on มาจากนี้ main ไฟต้องเดินมาที่คอยเย็นนะรุ่นนี้ ใช่ไหม ที่เขาดูสายหน่อย โอเค on จากคอยเย็นมาอย่างนี้ main ไฟต้องเดินที่คอยเย็นก่อนนะรุ่นนี้ คอยร้อนไม่มีต่อแค่
เสีย
L1 แล้วก็ N แล้วก็ S2
สายไฟอยู่โรงรถมีวะเนี่ย ครับสายไฟ
โอเคนี่ก็ ท่อนะครับ ท่อบางจุดต้องใช้ bender ดัดนะครับเป็น2หุ่นกับ4หุ่นนะ เท่าที่เห็นนะครับมีกล่องให้นะ ทีนี้เดินยาวเกิน4 เมตรนะครับ สเปคท่อนะครับ4แล้วก็1/4กับ1/2 4 หุ่นกับไอ้2 หุ่นกับ4หุ่น
มีบ่จักเมตร2 เมตรบ่
จะมาตัดไอ้นี่นะจะมาติดตั้งแทนแอร์ตัวเดิมนะเป็น R ไอ้ธรรมดานะอันนี้ R22 Star Air นะนี่ครับเจ้าของเขาบอกว่าเสียงมันดังก็เลยจะออกนะครับ โอเค ดูด้านหลังนะขาจะเล็กๆเองนะครับรุ่นนี้ เนี่ยท่อก็นี่นะ2 3เดี๋ยวต้องตัดนี่นะครับ แล้วก็ต่อสายไฟเลยตอนนี้ก็วัดคร่าวๆนะครับตอนนี้ถอดแอร์เก่าไปแล้ว ลูกค้าอยากประหยัดไฟ ตัวเล็กดี คร่าวๆ ประหยัดไฟเบอร์5นะครับค่าไฟ 12,000 9ต่อปี902 บาทต่อปี 18,500 BTU ตัวเล็กๆเองนะครับไม่ใหญ่ มีเคลือบนะเท่าที่เห็น มีเคลือบมีเนียมกันผุนะครับข้อดี วัดความยาวนะครับเดี๋ยว ความยาว91เซนหรือ3ฟุตนะครับ ความสูง32เซนนะครับ โอเคเดี๋ยวคร่าวๆแล้วกัน ขอเจาะยึดอะไรก่อนนะครับ เจาะยึดครับ โอเคครับนี่ก็ยึดขา สว่านมือยิงนะอย่าปล่อย โอเคเดี๋ยวก็ต่อสายแล้วก็ ขันท่อ แล้วก็ยกท่อขึ้นต่อสายไฟเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา จุดนี้ครับต้องบากเลยนะครับ เพราะว่าเราจะต่อสายแล้วก็ต่อสายไฟออกไปที่คอยล์ร้อน ตัวนี้ต้องต่อเลยนะครับ สีไซส์นี่ 2.5 นะ ก็แถมมาให้นะครับไม่พอก็ต่อเอา ตัวนี้จะใช้เลื่อยนะครับ ต้องผ่าเลยนะครับ บังคับนะออกด้านขวา ตัวนี้ก็เนียบดีนะ มีโค้งรับบ่าด้วยแล้วก็ดัดท่อ ตรงนี้จะมีสปริงให้อยู่นะ ก็ครับ ตัวนี้ก็มีบานแฟร์ มาแล้วนะครับใส่แฟร์นัทมาแล้วนะครับ เชื่อมก็ ตัดเอาแล้วก็บานเชื่อมเอานะครับ ใช้แฟร์เข้า ท่อก็มีให้ เอาเทปพันท่อก็มีให้นะครับ มีแถมให้หลายอย่างอยู่ ช่องนี้ต้อง แกะฝานะครับฝาครอบเหล็กด้านในแล้วก็ฝาด้านนอก ต้อง ขันยึดไปเลยนะครับตรงนี้แย่มาเลย ไม่งั้นจะยากนะครับ เพราะสายไฟออกมานี่แล้ว นี่ก็แย่สาย ไปคอยร้อนนะครับ ขึ้นมาแล้วก็ต่อเลยนะครับ เรียกเดโมหาตัวเมียให้ตัว ต่อตามนี้ครับ โอเคคราวนี้ก็ตั้งขึ้นแล้วก็พันเทป เทาตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยยกไปใส่ จะได้ง่ายนะต่อสายก่อนตัวนี้ก็เหลือพันต่ออีกที โอเคครับตอนนี้ยกคอยเย็นวางแล้วนะครับ เท่าที่วางแผนไว้ก็ พันตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ท่อน้ำก็ตรงไปก่อน แล้วก็ท่อ4หุ่น2หุ่นก็ขันบานแฟอีกทีนะครับ ท่อน้ำมาเป็นหลักนะให้ slope ไปตามระนาบเดิม สูงกว่าเดิมนิดนึง หน้างานจริงนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ประแจเลื่อนนะครับขันตรงแฟนัทตรงนี้นะครับ2หุ่นกับ4หุ่นไปแล้ว พันเทปนะครับใส่ไฟ ยาวแล้วพันเทปเทาไปนะไล่ท่อไป ตอนนั้นก็ใช้กิฟเดิม เป็นห้องเช่าอย่าเจาะเยอะนะครับเดี๋ยวโดนปรับเยอะ โอเคครับนี่ก็พันเทป เทาไปแล้วนะครับ บางจุดก็ไม่ได้ต่อได้ถ่ายนะครับ นี่เรียบๆออกมานี่แล้ว ท่อกระโดดมานี่ ท่อน้ำทิ้งก็ออกมานี่แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยต่ออีกทีหนึ่ง ตัวนี้คอยร้อนเนี่ยต้องวัดดูอีกทีนะครับต้องขยับขานะครับเพราะขาเดิมมันห่างกันอยู่ รุ่นใหม่จะเล็กๆนะครับ ตัวนี้กลางท่อถึงกลางขาถึงขานะครับ48 เซนนะครับ48สูงเท่าไหร่เอ่ย สูงจากขาก็ประมาณ53นะครับ ยาวตัวคอยร้อน 70ได้นะครับ ถ้าเลยฝาก็ประมาณ70 75นะ75 70ไม่เกิน80เนาะถ้ารวมฝานี่ ฝาครอบนะครับ ที่สำคัญคือระยะนี้ ที่เราต้องการ ตัว48เซนนะครับ ก็ยึดขาคอยล้อนะครับ48ตอนนี้ก็วัด จากกลางขานะครับถึงนี้48นะครับ ขีดไปแล้ว เดี๋ยวก็ย้ายขาตัวนี้นะครับมาตำแหน่งนี้กลางตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็อยู่เหมือนเดิม โอเคครับเดี๋ยวขอยึดสักพักนะครับอาจจะไม่ถ่ายหมดนะครับ คร่าวๆสายไฟก็ต้องต่อนิดนึง ท่อทองแดงก็น่าจะประมาณ 50-60 เซนได้อยู่ โอเคเดี๋ยวจะมาใช้ bender นะครับตัวนี้ก็ กี่วัดมาแล้วนะครับ1 เมตรนี่แหละท่อ จับไว้ผมนะ40 เซน ดัดโค้ง40นะครับ ขีดที่40นะแล้วก็ล่นหน่อย3 เซนนะครับ ขีดไว้นะครับ3 เซนติเมตรคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ก็วาง ก็เอา3 เซนประมาณตรงกลางนะครับเนี่ย1/2นะครับนี่วางเข้าไปกลางล่น3 เซนนะครับ กดนะครับ ก็แค่โค้งเดียวนี่แหละ ก็เล็งเอาเลยนะครับให้ได้90 องศา นะครับโอเคแล้ว ก็ง่ายอยู่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าท่อบางก็อาจจะมีบุบหน่อยนะครับอยู่ที่ท่อด้วยนะ ถ้าท่อหนาก็ไม่ค่อยมีปัญหา ก็ยังไงต้องดัดนะครับเพื่อให้น้ำยาวิ่งง่าย แค่นี้แหละ สองหุ่นก็เอามือเอา โอเคตอนนี้ก็ใช้ บานขยายท่อนะครับ ตัวกดนะครับกด ทั้งสองหุ่นแล้วก็สี่หุ่นนะครับ เดี๋ยวค่อยเชื่อมอีกทีนึง แล้วก็ แกะเชื่อมอีกทีนะครับเดี๋ยวนั่นขาก่อนวางให้ดีก่อน ค่อยเชื่อมก็ได้นะครับจะได้ตำแหน่งชัวร์ๆ โอเคครับตอนนี้ใช้ bender ดัดท่อนะครับท่อ สี่หุ่นแล้วก็แฟก็ขันนี่พออยู่ก่อน ตัวนี้ก็ตัดท่อตัวนี้ใช้เตอร์ตัดนะ บานแฟสวมนะครับตัวนี้เนี่ย ส่วนนี้ยังไม่เชื่อมนะครับเนี่ย นี่นะ ตัวนี้ตัดมา1 เมตรอย่างที่ว่าเมื่อกี้ ก็สวมทั้งสองอัน แล้วก็ค่อยเชื่อม มันจะได้สนิทนะเวลา บักกีหรือเชื่อมจุดนี้นะครับ นี่ก็ตัดตัวนี้แฟร์ก็มีแถมมา4อันนะครับ ตัวนี้ขันพออยู่นะครับเพราะเชื่อมจะให้อากาศมันออก โอเคครับนี่ก็บักกีแล้วครับเดี๋ยวก็รอให้เย็นก็ซับความร้อนทีนะ ตัวนี้ก็สนิทตัวนี้ให้ไหลลงไปหน่อยนะครับเพราะนี่เป่าจากข้างบนลงนะครับ ข้างล่างเป่าไม่ได้กลัวโดนแผงคีบ ตัวนี้ก็ดีนะคีบมีเคลือบ มีเนียมมีเคลือบ แล้วก็ซุปนะชุบน้ำหน่อย เป่าล่างก็จะไม่มีย้อยเท่าไหร่นะนี่ให้ย้อยกลัวรั่ว โอเค ก็ประกบท่อแล้วก็ พันอีกทีนะ โอเคก็หุ้มฉนวนนะฮะ เป็นอะไร อ่ะครับนี่ก็ เดินท่อเสร็จแล้วพันเทปด้านนอกนะฮะตัวนี้ก็ทา ดินน้ำมันนะครับเขามีแถมมาให้นะฮะ ด้านนอก เชื่อมท่อพันเรียบร้อยใส่สายเรียบร้อยนะจุดนี้ น้ำทิ้งก็เชื่อมจุดเดิม นี่นะสาย หางปลามาต่อนี่เป็นสายสีมาต่อ25ก็ได้นะครับ น้ำสีดำ แล้วก็แวคคัมเรียบร้อยนะครับปิดไปประมาณ20 นาทีได้แล้วนะครับ แวคคัมไปแล้วปิดเขตเทสรั่วอยู่ ก็ไม่ขึ้นนะครับเนี่ยแวคคัมอยู่เนี่ย ตัว ฝาครอบด้านในก็ฝาที่เขาแถมมาให้นะครับก็ปิดรูฝั่งนี้นะครับ จะมีฝาแถมมาให้ด้วยปิดรูรั่วปิดรู ทางออกนะครับ โชว์ด้านในปิดเขตอยู่นะครับ โอเคต่อไปก็จะมาเปิด เมื่อกี้เอาประแจเลื่อนเปิดไว้แล้วนะครับ เปิดท่อสองหนก่อน ตัวนี้ก็เหมือนกับตัวนี้ หกเหลี่ยม ตัวนี้ใช้เป็น5 มิลนะครับ เปิดท่อสองหุ่นกันครับ เดี๋ยวดูกันเบอร์เดียวกันเนาะ บนกับล่างคนละเบอร์ป่ะเนี่ยอ๋อเบอร์เดียวกัน เปิดซ้ายนะครับ เปิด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 ค่อยๆเปิด แรงดันเริ่มขึ้น ขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครับ เปิดให้สุดนะครับ โอเคสุดแล้วก็ปิดฝาเดี๋ยวค่อยขันล็อกอีกทีนะครับ สองหุ่นต่อไปก็สี่หุ่นนะครับ เปิดเหมือนกันพยายามเปิดให้สุดนะครับ ซ้ายนะครับ สุด ก็ปิดนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยประแจขันให้แน่นนะครับ ดูแรงดันอีกที โอเคไม่เกิน250 psi นะครับ แล้วก็ใส่กัน ฆ่าเชื้อนะครับ ดับกลิ่นฆ่าเชื้อโรคนะครับ มีให้มา2อันเนาะ
ชู
นี่
ชูชู
ก็พูดง่ายเหมือนคาร์บอนนะครับคาร์บอน
ชู
แล้วก็ใส่เข้าไปครับเจ้าของทำเอง อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ โอเค สายเบเกอร์ก็อยู่นี่นะครับเบเกอร์เดิม อยู่นี่ เปิดแล้วนะครับ ปั๊บ ก็รีโมทใหม่อยู่นี่หน้าตาเดี๋ยวใส่ถ่าน ใช่ไหมไปจับกระแสข้างนอกก่อน จับกระแสค่อยร้อนนะครับ ตั้ง20แอมป์ 0.27 นะครับ กระแส 8.2 แอมป์นะครับ แต่อินเวอร์เตอร์น่าจะเกินเพจอยู่ แต่เวลาเข้าโหมดประหยัดมันก็จะลดลง อาจจะเหลือประมาณ 3.5 แอมป์หรือเปล่านะครับ 32 เนาะ นี่กระแสแอมป์นะ 2.8 เปิดแล้วครับ ให้ตั้ง 25 อยู่ แล้วอุณหภูมิ โหมด ต้องกดโหมดถึงจะขึ้น 26 25 อ่ะส่วนมากก็ 25 มี on มี off มี speed พัดลม มี auto speed 2 3ตั้งเป็น high แล้วครับ โอเค สวิง อันนี้ลองสวิงกันนะครับ ลองกัน display เนี่ยอ๋อมันจะดับไปเองนะสว่างแป๊บเดียวก็ดับไปเอง โหมด cool แล้วนะครับ ตั้งเบอร์แรงก่อน ถ้าชอบเงียบๆก็กด auto นะครับโหมดตั้งเป็น auto ไป จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ on เร็วนะครับ แป๊บเดียวดูดละดูดน้ำยาลงมาที่100กระแสตอนนี้ขึ้นมาที่ 3.34 35เดี๋ยวรอนิดนึงนะเดี๋ยวจะจับความร้อนด้วย เดี๋ยวตัวนี้ต้องเอากิวมาใส่นะครับ จะบอกเอากิวมาใส่ เพราะว่าลมมันจะแรงอยู่ ให้มันระบายความร้อนลงไปนะครับตรงนู้นข้างนอก เดี๋ยวให้เพิ่มกิวใส่เข้าไป เสียง speed แล้วนะ ตอนนี้เกจน้ำยาขึ้นประมาณ110นะครับ110 PSI กระแสขึ้นไป5 แอมป์5 แอมป์ละเดี๋ยวต้องวัดความร้อนดูอีกทีนึง มีวัดความร้อนนะฮะหน้าแผงพัดลม ตอนนี้ 36.7 อยู่ กระแสแอมป์ก็อยู่ที่ 5.69 นะครับตีไว้6 แอมป์ วัดความเย็นขึ้นมาที่ อยู่ที่150โอ้ขึ้นไปที่160เลยนะครับ160 PSI นะครับ กระแส speed แล้วนะ กระแสตอนนี้อยู่ที่ 6.90 นะครับ ไม่เกิน 7 แอมป์อยู่ตอนนี้ ความร้อน รวนอีกความร้อน 41 นะตอนนี้ 41.2 42.3 แล้ว แอมป์ตอนนี้ 7 แอมป์ครับ รอบนี้เกจลงมาอยู่ที่160นะประมาณ160 PSI นะครับ มาดูแอมป์อีกทีกัน 7.40 ครับตอนนี้ ความร้อน 45.4 โอเค ถ่ายไว้นะครับเผื่อเวลาเสียได้ซ่อมถูกไอ้ว่ามีฮอนเหรอเจ้า
โอ้ยหอนอยู่เลยย่างหอนเลย
46.3 ฮอนแล้วเนาะแห่ง3เฟสครับมอเตอร์อินเวอร์เตอร์
ร้านไหนขายเนี่ย
7.660 ฮะ
ร้านไหนขาย
ท่อก็ฉ่ำนะฮะนี่สองหุ่นทั้งไปทั้งกลับฉ่ำแล้วนะโอ้เย็นเร็วมากนะ นี่แหละน่าจะสูงสุดแล้วแหละ 7.45 นะครับ ไม่เกินแอมป์ ความร้อนก็อยู่ที่ 46.9 นะครับ อันนี้ต้องใส่กิวนะครับเพราะว่าอันนี้นี่เดี๋ยวให้เจ้าของมาใส่อีกทีนึง เพราะถ้าอันเก่ามีกิวอยู่นะครับนี่มันชนกำแพง จะทำอะไรไม่ได้จะร้อนจัดก็ น้ำยาก็อยู่ที่ 160 psi นะครับเท่าที่นั่น ต้องเก็บข้อมูลไว้เดี๋ยวช่างแมววัดแรงไฟนี่อีกทีนึง ความเย็นนะไม่ต้องห่วงเย็นอีกแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวก็เช็คโวนไว้นิดนึงนะครับไฟ LN เนาะ L สีแดงอะไรไหนก็ได้นะเดี๋ยว มาฐานก็เป็นแดงไว้ก่อนแล้วกัน LN 226 โวลต์นะครับ เดี๋ยว N กับ S N กับ S เป็น AC นี่ก็ ขึ้น 90 13 นะครับ นี่เป็น AC วัดเป็น DC ตอนนี้ตั้งมิเตอร์ดิจิตอลเป็น DC นะครับเดี๋ยววัด 2 กับ N N กับ S นะครับ เดี๋ยวนะตัวไหนเป็นบวกอ๋อ S เป็นบวกนะ ถ้าเป็น DC ใช่ไหมเก็บข้อมูลก่อนDC โอเค สี2N เป็นลบนะสี ดำเป็นบวก S นะครับ อยู่นี่5 โวลต์ สูงสุด 6 โวลต์ไม่เกิน 21 แล้วฮะเท่าที่เห็น ตามเท่าที่เตอร์ดิจิตอลจับได้นะครับ ไม่เกิน 20 โอเค ความร้อนกันนี่แหละ 46.44 โอเคครับใส่ไฟตรงนี้ก็เผื่อหน่อยนะครับ มันต้องโค้งไปทางนี้นะครับฝา ไปเอานี้ขึ้นนี่ ไม่งั้นจะมีปัญหา โอเคอย่างนี้ก็พอดีนะครับ อันนี้ก็ตรงมาอย่างเดียว ห้องเช่าจะเจาะเยอะครับ งาม ไม่ดังอีกต่อไป เงียบ โอเคครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ ติดห้องเช่าก็เอาประมาณนี้นะครับ เจ้าของห้องติดเองนะ บอกไว้ก่อน